เอาเอาถึงปีสี่เลย
ไม่ต้องทำ
แค่นี้
หนึ่ง
อืมอืม
ผมจะทำไปแล้ว
เจ็ดวงพอดี
โอ้โอ้
ตามไหม
เปลี่ยนไปเดียว จริงๆพี่จะไม่เปลี่ยนก็ได้แบบว่า เปลี่ยนเอาเลิกเอาชัย แต่หรอกพี่เล่นไม่เป็น
แค่โดพลังแค่โดพลัง
ดูพลัง
น่าสนใจ
พอถึงพลังพี่ก็ตียับยับออก เอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้ผ่าน
เฮ้ย
น่าสนใจ
นี่ไง
ปล่อย
คือมันเป็นชาที่ตัวดีนะ
อือหือ เฮ้ยสวย
มาเลย
จะโลขยับ
อุ้ย พี่เจอความสนุกแล้วไง
ปล่อย
ของไปแรกก่อน
ดอพลังแวน
ต้น
ดอ
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
ตีแวน
เอาเลย
ไม่มีอะไรต่อไป
นี่มันเวลาอะไร เวลาสนุกไงล่ะ
ปล่อย
อันนี้ไง
แต่แล้วไอ้หลัง
อื ม
นี่มันเวลาสนุกไงล่ะ
กลัวทุกใบเลยยกเว้นเด็ก
เฮ้ยมือมือพี่มือพี่สนุกมากมือมือพี่แบบบันเทิงเลยมือพี่แบบเฮฮา
ไลท์ ไลท์
จั่วก่อน
บันเทิงมากเลย
เออบันเทิงที่สุดเลย
ข้างเข้าสีเหลือง
สุดจัดเลย
บันเทิงแบบชีวิตนี้พี่ไม่เคยบันเทิงอย่างนี้มาก่อนอะ
อืม
จริงๆมือมือพี่แบบ
สุดยอดจริงๆมาลงล็อก
คือข้างคาว
ล็อก
จับเลย
สีเหลือง
เอาไปเลย
ทิ้ง ครับ จั่ว
ถ้าของนี้มันได้จริงๆ
เออ พูดได้
โอเคไอโว
ลบไปหมื่นครับ
สี่ใบ ฟรีเวิลด์ลูกสี่
ต้องเสี่ยงแล้ว
ซอฟเฟีย
แวน
เสี่ยงครับ
ครับ
ปล่อยอ่ะ
อ้าวก็ตีมาแล้วไง
มาให้แวนด้วย
อ๋อสิบสาม เจ็ด
หักไป
นี่
เกิดกัน
ถึงบอกไงถึงเวลาสนุกไง
โอเคได้แล้ว
ตีกลางสกิลหักไข่
โซชาร์จไป
ตีสอง
โซชาร์จโซชาร์จ
ลบสองก่อนเลยตี
หนึ่ง
เป็นสิบหกสองสามเนาะ
ยกเลิกไหม
จิกัด
จัว
อาชิการ์ดเลย
อืมปาจิกัดเลย
ดับเบิลสกิลตีสองก่อน
ล็อก
แป๊บหนึ่งนะคิดก่อนน
ล็อกละ
ทำลายก่อนหักไข่
ะ
สามพัน
คิดแป๊บ
ตีตรง
ในเวลาเดียวกัน
คิดแป๊บอืมพี่ปาจิกัดอยู่แล้วแต่พี่ยังไม่รู้ว่าพี่พี่จะพี่จะซัดอะไรดี
กูลืมไปเลยว่ามันยืนสิบสาม
ซัด ยิบทำลายก่อนหักไข่ เจ็ดสอง
จัวด้วยสกิล
ลบหนึ่งพัน
ตี
ตอนแรกทำ
บนมือกูมีนี่ด้วยนะ
สบาย
ว้าวห้าหกเจ็ดอ่ะสิบสี่สิบสามเท่ากัน
มี มีด้วยนะ
ไม่เท่าเหรอลบห้าพันเลยแล้วนะ
ก็นี่ลบห้าพันเหรอ
ลอง
เออลบห้าพัน
สกิลทริกเกอร์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อ่ะตีไป
ใช่
ไม่เข้า
ไม่เข้า
น้อย
แวนตี
ก็ใส่ก็ใส่ต่างกันนะ
เขา อันล็อก
มันไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยขึ้น
ใช่จบเลย
จัว
หรือถ้าบัตรตั้มได้เช็คเจอเกรดครบสี่
จัว หงาย
เก็บครบสี่ เกรดต้องบวก
ตีเท่าไหร่
หืม
เรียกว่าบวก
ตีเท่าไหร่เว้ย
ตีสองหก
โอ้ยทำไมตีสองหกวะ
มาลองเปลี่ยนเอส
ไม่หนุกเลย
พีไหม ได้ได้
ไปนุกได้ยังไงคุณยืนมันซ้ำ
ย้อน ทีหลัง
ดอกพลังข้าง
โอเค
ไม่กูออกมาสิ โอ้ยอุ้ย
ยิวพลังข้าง
ก็หิวด้วยอย่าเชื่อเกินไป
สิบเอ็ดสองหนึ่งสอง
เขาไม่รู้จะกลับยังไง จะกลับอะไรอ่ะ
เซมิก็คือการ
เยเค
ก็ให้เขามาก็ให้เขามา
กลับมาเพื่อเรียนก็ได้
ล็อก
ล็อกล็อกตามไงแดม
สามพันซะ
หงายแดมหงายแดมอ่ะจบเทิร์นกดกดกด
ก็เจม มือไปกูตอบอยู่ไหมฮะ อยากโดนทีไหม
ไป
จะรีบกลับ
จัว
จบนะ
อะไรหน้าช่างหรอ
นะโซบา
จัวจัวไปดับเบิลจัวไง
ทั้งหมดนี่ความเป็นเดอะแมสนี่
ตายพี่เนาะ
อือฮึ
ไม่เก่งแต่เน้นกวนตีน
กลับ
แวนมันรุนแรง
สองใบ
ทำเพื่อ
เอ็นก็มันจะกลับละ
อะไรวะ
มาเล่นแวน
โซบาสบวกพลัง
จะกระโดด
ก็หายเวนนี่
อุ้ยหายแล้ว
ขอให้โชคดี
ยี่ไม่หนุกแล้ว
ใช่สามหมื่น
พลาดงั้นเหรอ
แล้วก็ลองไปศึกษาการ์ดตัวเองดูก่อนก็ได้
อื
ใช่
ม
แวนตีเลียก็ได้นะผมไม่กล้าเลียเลย
ว่างๆอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะใจเย็น
เพราะยังไงซะ
สี่หมื่นห้าหมื่น
ว่าไงซ่ามันก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนให้มันหนัก แล้วก็อะไรนะ
บอกว่าอะไรนะ
ถ้าชินอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เลือกหรือยังว่าจะเล่นสายอะไรหรือไม่ก็ถามเราก็ได้
เอกฐานโซบัส
แนะนำแบบ
สี่หมื่นเนาะ
ตอบก่อนนะว่าชอบเล่นแบบไหนตีหนักเงี้ย
จัวหนึ่ง
กันหนักเน้นคอมโบอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันตั้งทรง
ร่างทรง
มันรู้มันตั้งทรงไป
อืมเน้นถึงไอ้เหี้ยว่าลงหัวโลกอ่ะหรือไม่ก็แบบเน้นบัฟบัฟพัดออบอร์ดตีแชร์
สามหมื่นหก
คีจี
สามหมื่นอะไร
บัฟออบอร์ด
แล้วแล้วก็ยังว่าเด็กที่อยากชอบรอภาคที่หลัง
สามหมื่นแปด
อืม
พลังโคตร
เอ้า
อากิโร่ไหม
พ่อโคตรแม่
ไม่เป็นสี่แล้ว
อากิโร่สายเดียว
ไม่มี
อ๋อ
ไฟเคียวยูอันนั้นตีนาตีนาในแบบ
สี่สี่
เจ็ดสาม
อันนั้นตีนาไอ้เหี้ยไฟเคียวยู
เออแต่แต่แต่เก่งนะเว้ย
พี่เบิ้ลพลังเลยใช่ป่ะ
อืม
เบิ้ลพลังจากเทคขาเลยใช่ป่ะ
เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วโซบัสโซทิ้งไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวคนอื่นไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
ใช่แต่ข้อเสียคือมึงต้องแบบเซตกับไอ้นี่ด้วย
ใช่
ต้องใช้เซตกับเอ้ยเหี้ยไปสอนกู
อืม
แล้วก็เล่นแล้วก็
แม่งไม่มีตัวเริ่ม
แต่ถ้าเล่นเป็นไอ้
เล่นยากชิบหายเลย
ดีแชร์ใช่ไหมเราเออ
ดีแชร์ก็เน้นก็อากิเอ้ยเน้นอากิโตะ
สิบหกเว้นขอหมื่น
อ้อ บล็อก เอส ที ดี ศูนย์สามอย่าเพิ่งซื้อไอ้สัตว์
สองหกใช่ไหม
เอาไป
บล็อกแรกแนะนำเลยอย่าเพิ่งซื้อ
ตอนแรกอย่าเพิ่งซื้อ
ต้อง
ถ้าเล่นไอเชทีอย่าเพิ่งซื้อ
ปล่อยไม่ต้องใส่การหรอกแวนอะ
เอ้ยเอสดีไม่ควรซื้อเลยสัตว์
ซีซีอ่ะ
มัน เอส เอส ดี ไง
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว
อื
ใช่ เอส ดี แล้วก็ขึ้นทีดี
ม เริ่มไม่สเต็ปอ่ะยัดไป
เพราะว่าเพราะว่า
บัส
เอส ดี มันจะเป็นอะไรนะของยุ่นอะมันจะเป็นกล่องดินสอ
ก็ไม่เท่าไหร่สี่หมื่นสี่
เราซื้อเลย
ห้า
เราซื้อทีดีกว่าเน้นเทคดีกว่าเช่นอากิโตะจะได้ตีดับเบิลแอทแทค
ห้าหกหกสี่ ขอ จั่วหนึ่งขอเอ้ยเดี๋ยวตะกี้เราสับกองยัง
มันจะมีไหม
มีแน่นอนกูจำ
สำรอง
สับยัง
ลิสต์ได้ยุ่นอ่ะ
ยัง
ว่าละ
เฮ้ยกูลืมใส่ซีดีว่ะ
พี่ พี่จั่วใบเดิมอ่ะ
ใส่
ไม่ดีพี่โบก็สวัสดีแล้ว
เช็คด้วยนะว่าเป็นตัวอะไร
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เขาจะกลับแล้ว
อ๋อ
จั่วหนึ่งใบ
ถึงแปดหมื่นมันจะ
เออใช่ใช่จริง
เกิดเทคลุกใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอเค ไวพอดี
ตอนนี้
ตอนนี้ สี่สี่ ตัวนี้บวกแวนได้
โอ้ยเหี้ย
เป็นเด็กมีคิริคอลแน่นอน
ไหมวะ
บวกปะ
ไม่บวกตัวเอง
ก็ยืดเป็นเด็กมีคิริคอลแน่นอนเพราะก็วนไปเยอะ
สี่สี่สี่ ห้าสี่หกสี่
โอ้โห เหี้ย
หกสี่เจ็ดสี่
แป๊บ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 
ดี
เปลี่ยนสามใบแล้ว
สี่
สี่ไป
มันมันต้องสี่ทิกหมดอะเออ
สี่ทิกอืม
ปล่อยไหม
ปล่อย
ออเวนเอ๊ะเต็กมีสแตนนี่หว่าคีพาวดีไหมวะ
ถ้าให้พาวนี่ที่ได้อีกรอบนี่ก็รู้
มึงจะเล่นอะไรภาคชิน
ถ้าชินเล่น
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ถ้าตอนนี้พี่ชีก็ไม่มีอะไรเล็งหรอกก็เล่นรอ
ขอเอาใหม่ดิ
ไหวไหม
ที เอส พี แล้ว ที เอส พี แล้วก็ถ้าจริงๆถ้าภาคชินก็เล่นรอเล่นร่างโซ
ห้าหมื่นหกหมื่น
ร่างโซ
หกสี่
หกสี่
หกเก้า
ร่างโซชินเหรอ
หก
ไม่
เด้ง
เก้า
พี่ละคร
ต้องสี่ได้หมดอะ
ใช่
ออเวนนะ
อ๋อ
ประเด็นคือเขาแรกนี่
ออเวน นิ่งไงออเวน้
โอ
เฮ้ยเกือบลุกแล้วไง
ย
เปิด
สองขีดไป
ลุกมา
แต่ก็โหดอยู่นะมันมันเน้น
เรียบร้อย
ข้างข้างขอห้าพันไง
เน้นตีเน้นกาดด้วยกันได้
เอาไปเลย
ใช่แต่ว่า
ไม่เลย
จบเทิร์นหลดล็อก
ไม้ตายอะอย่างโกงเลยอะ
ไม่ตายก็ว่ามาสี่คีห้ามยกเลิกบวกสองคีห้ามยกเลิก
จัว ไลท์ไง
เนี่ยที่ชอบรอได้ชอบ
ความสามารถแกหลอกคืออะไรเหรอยี่สิบสามไง
ใช่ไง
ตีห้ามยกเลิกก็ไปหาห้ามยกเลิก
ทำไมมันทำอย่างเงี้ย
แมสเซนตัวตีนะบอกก่อน
อ่ะ
ความเสียหายลดได้แต่ว่าตีห้ามยกเลิก
ใช่ตีห้ามยกเลิก
ไม่
กี่โมงกันนี่
เพราะว่า
แล้วก็
ไม่กาดไง
เข้ามาพี่เลยคนเดียวเลย
เพราะว่าไม่กาดไงคนจริงใครเขา
แล้วก็อะไรนะ
คนที่ตีก่อน
กาดกัน
ซูพิเรีย
เลย
ฝึกงานอ่ะมันจะมี
คอ
มาเลย
ร่างโกงหนึ่งอะไรนะข้ามเทิร์นได้
อ๋อเพิ่มเพิ่มเถินไม่ใช่ข้ามเถินเพิ่มเถินสลัม
ล็อก เจ้าตัวไหนเอาเสร็จเลยตัวเริ่ม
อันนั้น อันนั้นน่าเล่นอยู่
โดนอยู่ดิถามทำไมวะ
ก่อนเลยกันนะเรา
ครับผม
เล่นกันอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ไม่ติดไม่ติด
ปาวีเล่น
เป็นไงแต่แม่น่ารักนะที่น่ารัก
อืม
อยากเล่นอ่ะ ไปแล้วเหรอพี่ จะเล่นทำไมนะ
อะไร
อืม
พี่จะไป
ไม่
อืม
แล้วเหรอ
จะเล่นอะไรพี่พี่จะไปไหม
ไม่ได้จะไป
ว่าไง
อ๋อ
จะไปดูไงเห็นเขาเล่นใน
เอายังไง
รอ เจ็ด
เข้า
เช็คโนทิ
สิบหก
สิบโซชาอ่ะหมื่นไหมเอ้ยเชี่ยขอห้าพันก็อยู่นี่ว่ะ
ข้าม
ใช่
โอ้ยมันกาดง่ายจริงๆเลย
อือน่ารำคาญจริงๆเลย
ห้าพัน
โรโนเจ
ห้าพันเหรอ
ล็อก
สิบแปด
อ่ะ
อ๋อคุณเทิร์นที่สองเหรอ
เข้าครับ
สิบแปด
ใช่ใช่ อุ้ยเฮียสองสามไง
เห็นที่ออกไป
เฮ้ยเจ็บมากนะเว้ย
โซบาส
เจ็บไงพอจะเจ็บ
สับเด็กเล่น
อืม
ตอนนี้ก็เสือหน้าไปนะไอ้สัส
โอเค ล็อก
ล็อกตาม
สามพัน ตามมันแหละ
อืม
อุ้ย เตะแวนละ อ่ะอะไร
เตะแวนเตะแวน
เตะแวน
เวนตี
ดุ
สอง จั่วเขาหงาย ล็อก
ว่าโลกาไอ้เหี้ย
แล้วก็ปลดล็อกได้
กี่ใบ
สาม
อูล
ไม่นะพูดถึง
หนึ่ง
ถ้าจะเล่นเดนชิน
สอง
กูแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่เอ้ยใส่ใส่สองใบก่อน
สาม
มาเลย
แล้วก็จั่วหนึ่ง
เพราะความหนักเกิน
มาเลยพ่อหนุ่ม
เมื่อกี้จั่วไปแล้ว
เอสสกิล กับ
ทำอะไร
สองเก้าบวกสามเข้าปล่อย
แล้วก็ยูไนท์
เข้าปล่อย
ตียูไนท์
ไม่
สองแดมมิ่ง
เพิร์
ตีตีลง
ทริกเกิล
ไม่
คีแวนพลังข้าง
แล้วก็
ไอเชียสกิกก็ไม่มีไง
เด็ก
อันนี้ใครมีธุระที่ไหนต่อไหมครับ ไม่ครับ
ไม่ครับ
ว่าจะไปหาอะไรกินทัน
แวนตี
ทัน
ทันอยู่
เคาน์เตอร์บาร์
ตอนนี้กำลังวิ่ง
ไม่งั้นไม่เข้า
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
ตัดได้เขา
เยี่ย
สักแกเอาก็ได้
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
ดีมาก
ที่เราบอกได้ไง
<laughs> ยี่สิบเอ็ดนะ
ที่ไม่ออกมาได้
รู้จักไหม
จิกกัด
ไงรู้จักไหมพี่
อื เจ็บ
เออ
ทำไมหรอพี่จะหาเลย อ๋อ
หิว พี่เป็นคนที่ใส่คือแบบถ้า
การโง่กันอะไรก็ได้เทคยูบาย
ตัวเริ่มตัวนี้เปิดสาม
อยากจะชาร์จสักกระใบหนึ่ง
สองเปอร์เซ็นต์กินมาม่าเลยพี่
อื
ประหยัดตังค์
ม
ว่า
พี่มีความอคติกับมาม่าเลย รอรอทำไมรอ
อืม
แค่มันกินแล้วมันไม่ได้เหี้ยเลย
ปล่อย
อ๋องั้นก็กินไวๆ
ไม่พี่ถ้าถ้าไม่ถ้ากินที่เหี้ยกินเปล่าๆไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้ากินไข่กินกับผัก
ที่ปล่อยอยู่นั่น
โอกาส
กับไข่ไง
รีดไหมไม่รีด
โอกาสเข้าเลย
ตี
สี่ไอ
สีได้โง่ที่แวนพลังข้างนี้
ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ยสองกี
ที่แวนพลัง
ล็อก
โอ้โห
ข้างนี้
ถูกจัง
ที่แวนพลังข้างนี้
ล็อกตามหงาย
เกินไป
อีกใบเลยพี่
แดม
ปลด
โอ้ย
เย็ดแม่
พี่เรานี่วินเลทเท่าไหร่แล้ววะไอ้เหี้ย
จัวนะ
เกินไป
จบแล้ว
โซบาสหนึ่งจั่วสอง
เหี้ย
เอฟเอยืมคาออสไปเลย ไอ้สัส
มืออย่างเยอะ
สไตร์
แต่ต้องดูหน่อยนะเล่นเล่นเทพ
ดูดิว่ามือเยอะจะจะแค่ไหนกันเชียวฮะ
เล่นเวลาเล่นนานเกินไปได้
ได้
จะแค่ไหนกันเชียวฮะมืออ่ะมือมือฮะจะแค่ไหนกันเชียว
ด่าต้นตีนไม่คือต้องแอสซิดเลยอ่ะขั้นแอสซิดเลยไอ้เหี้ย
เน้นที่แวนไม่เน้น
สี่หมื่น
ใส่พวกนี้แล้วมันรู้สึกลางร้ายอ่ะดี
ว้าว
ซี ไอ
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเรียบร้อย
สองเวฟแล้ว
วันนี้ได้เคี้ยวพี่โดนผมไปเยอะแล้วนะ
ไม่ใช่แปดหมื่น
อะไรที่ขายเอออนแล้วเหรอ
แสนหกต่างหากล่ะ
ขายออกไปไม่เล็ก
แสนหก
ไว้เลยนี้
มาสเตอร์แล้วเว้ยไปขายดีกว่า
อ้าวมันต้องฆ่าตัวเองทิ้งเนี่ย
ไม่ถึงว่ามัน
ไม่ไม่ต้องจบ turn เดี๋ยว
เขาจะเพลินจะหมดเลยเถิน
อ๋
อ๋อ
ก่อนกดนะแป๊บนึง
อ
แต่แบบไม่เงี้ยทำไปเลย
ล้าง circle
เหมือนไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เพราะว่า
โดนล้าง circle เป็นไงพี่ โดนโกล้าง
เพราะว่า
circle ไป
ลืมไปว่าตัวนี้มันไม่บวกพลัง
ไม่เรื่องไอ้ท่านั้นอ่ะ
ได้สามเตะกานะ
แต่ว่าต้องชาร์จแต่ก็ยังชาร์จไม่โดน
เหี้ยเอ้ย
ใจ
ดูให้ขึ้นเป็นจบแค่นั้น
พูดพูดถึงใครอยู่นะ
โอ้ยสัตว์ที่สามทีนี่คืออะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยมีคนเป็นหนักกว่านี้อีกอ่ะ
บวกสี่บวกสี่
สี่เหี้ยไทยวะจีน
เอา เอาไม่
เออเอาเข้าไปเอาให้สุด
จีนเนี่ยนะ
เอาให้สุด
พี่กาย
แสนหกนะ
ส่วนจะได้ช่วยอะมาก
มา
จะเป็นแสนแสนเจ็ดป่ะ
ส่วนที่ฮิวไงฮิวแบบ
ไงอีกใบ
อ่าใช่จะเป็นแสนเจ็ด
สุดท้าย
เย้เย้แสนเจ็ดเนี่ยแหละสิ่งที่ตามหา
คิวกลายเป็นของหวานทันทีทันใด
มีคนมีในนี้อะมีคนด่าให้ว่า
แสนเจ็ดได้สามเตะกัด
มันไม่ใส่ขี้ถูกแหมมันต้องมีสัพยหารบ้างสิ
มา ได้ก็ได้
เตะนะ
เตะเลย
แต่ที่ผมมันโง่เกินไง เออใช่โง่เกิน
แต่ขี้แตกเราพอใช่ไหมล่ะ
มือใบ
ที่เรานี่ไงที่เรามีเทคหมดอะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พี่มีเทคไอ้เหี้ย
อะไรก็ได้ไก่ได้หมดถ้าถ้ามีเทคแค่นั้นแหละ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
พี่จีนว่า
สิบสี่แล้ว
สิบสี่
ควยครับ
อุ้ย sorry คิดเป็นเผาข้างไหม
นี่กูเปลี่ยนแล้ว
ยัง
อย่าง มันเปลี่ยนสิ ก็เปลี่ยนที่
อื
เปลี่ยนไหมพี่
ม
ขอคิดแป๊บนึงจะเปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนดีกว่า
อืม
เท่าไหร่
แสนเจ็ดอุ้ยบาสไงด้วย
สองใบครับ พี่จีนเก็บภาควีอ่ะ
อ๋อตะกี้ลืมบาสแวน sorry
พี่เก็บลายอะไร
อะไรนี่คือลิงเหรอ
หนึ่งสองสาม
บีอ่ะ
ภาคภาควีอ่ะ
อ่าไม่สมมติสมมติไม่ไม่ไม่เอา
แสนเจ็ด
พี่ไม่น่าเล่นลิงมาสเตอร์แล้วพี่เป็นพี่เล่นแบบกระจุยกระจายเลย
ถึงไหมนอ
เปลี่ยนแล้วเหี้ยกว่าเดิมอีก
เพราะพี่จะเก็บ
แสนเจ็ด
คาเซก็เก็บ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
คาเกชาโดลิงส่วนในส่วนอันอื่นก็แล้วแต่สนใจ
อะไรวะ
ของผมเนี่ย
บวก
บวกหมื่นป่ะ
จะกาดจริงเหรอ
หมื่นสองห้า
โง่เหมือนเดิมนะ
จะกาดจริงเหรอแสนเจ็ดอะ
โคลินไงโคลินใช้เป็นโคลินไปก่อน
อ่ะ
เฮียแต่กิ๊บโคลินน่ะน่าน่าน่าเก็บนะเออน่าเก็บ
เฮ้ยจะกาดจริงเหรอแสนเจ็ดเลยนะ
ครับ
เอเซล ถามอยู่ดี
มันต้องได้สิ
เซลมา รูปมันสวยขึ้นอ่ะเขาทำลายเส้น
อ่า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 
ห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
แต่ที่ภาพนี้
เออโซบะไปทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่
ก็จะเป็นชิวไปละสองห้าเป็น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นหนึ่ง
เกินไปไอ้เหี้ย
หกหมื่น
เกินไปเย็ดแม่
ยังอีกแสนยังอีกแสนหนึ่งหมื่น
เออไอ้เหี้ยสงสาร
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเฮ้ยจีการ์ด
ยิมจีเป็นนางเอกแฟน
จีการ์ดเยอะเนาะ
ปลดสองไหมปลดสองไหมชิวหกหมื่นนะแต่ว่าได้เวฟนะ
เออ
เออเอาไง
พี่พี่จิน
คิดให้ดีนะ
ครับพี่อะไรครับพี่ เราต้องยอมรับมันเลย
มาเอาเวฟมา
เกินไปอ่ะมันเกินไปแล้วอ่ะ
จินตนาการจินตนาการ
เออ
อิเมจ
อิเมจิซิโอ
อันนี้เจ็ดห้า
เดี๋ยว
เยโรพี่จินจะไปแล้วเหรอยัง
แป๊บนึงนะ
เซเซลง
อ๋อ
ฝากซื้อเลยไหม
ไม่อะ
สี่ใบอ่ะ
อ่า
เอ้ยสามใบอ่ะชิวสี่ห้าใช่ป่ะ
เออซื้อน้ำดีกว่ากินน้ำมาดี
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นชิวเจ็ดหมื่น
ตอนนี้มันปิดตอนนี้มันปิดแล้วไม่ใช่หรอ ไม่รู้
แปดหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้ามินิมาร์ทมีอยู่
เออต้องไปมินิมาร์ท
ขออีกแสนหนึ่ง
อ่าขอโค้กแล้วกัน
อีกแสนหนึ่งมิด
โค้กเนาะโค้ก
หนึ่งห้า
ไม่พีจีพี
อ่าเป็นขวด
จี ก็มิดนะมีไหมพีจี
ห้าห้าไม่ก็สิบเจ็ด
ไม่มีอ่ะ
อ่า
เยอะ
ผมก็เอาแบบน้ำเปล่า
แสนหนึ่งมิด
อันนี้ชี้สองเม็ด
ก็โค้กน้ำเปล่าโค้ก
สองคี
ได้น้ำเปล่า
สองคิ เชีย
มา
เข้าเลย
แสนหนึ่งมิดอีกแสนหนึ่งมิด
เอาละ
ปล่อย
เพราะว่าจะเป็นแปดหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน
อีพีอุ่นใจ ไว้มากับพี่คุณรถเจ็ต
ขอดูก่อน
อ่ะได้
หนึ่งสองสาม
ตกแดง
ห้าหกเปี้ยไม่
ตก
มันไม่ตาแล้วเอามานี่
ยังยังยัง
ได้
อากาศหนึ่งแสนไหมเอาไง
เข้าโซนสิบหกแวน
ปล่อยไปโง่ๆเลยเช็คมาเลย
เกินไปอ่ะ ยาโร
ไม่ไม่เราอะเช็คเลยเพราะพี่พี่ไม่นี้
ไม่ได้ครับ
อ๋อพี่ไม่ได้เช็ค
ไม่มีได
ยืมไม่ได้เราให้ค่า
คุยเอ้ย
คลิป
ไง
เฮียอะไรครับเนี่ย
รู้สึกดีใช่ไหม
เอาก็ได้วะ
พลังเป็นแสน
อะไรนี้
รู้สึกดีใช่ไหม
โอ้ ไอเย็นแม่
<laughs>
เฮียอะไรวะนี่